สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทำกินเองง่ายๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดไข่หมูสับค่ะ ทำง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทำอย่างไร ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะผัดให้กระเทียมสุกเลยค่ะ พอเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะกันเขาไว้ขอบๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ 3 ฟองค่ะ เราก็จะรอให้ไข่สุกค่ะ พอไข่เริ่มสุกแล้ว เราก็จะผัดหมูสับกับไข่เข้าด้วยกันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าและแครอทหั่นเต๋าค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ ประมาณ 1 ถ้วยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ